ขอครีมอันนี้หน่อย สวัสดีค่ะคุณหนึ่งสวัสดีค่ะ คุณชนิดาหนาวไหมพี่จิตร พี่โลกเมื่อเช้าก็หนาวมากนะน้องแจงสวัสดีค่ะน้องแจงค่ะ โอ้มันหมดแล้วนะต้องเอามีดผ่านะคะ ครีมต้องใช้แบบหยดสุดท้ายนะคะ หนาวใช่ไหมคะเหมือนกันเลยเนาะ ทักทายทุกคนนะคะยายดอกไม้อยู่ข้างนอกค่ะทานข้าวทานปลาเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนก่อนนะคะ พี่ดอกไม้สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทำน้ำพริกแล้วค่ะคุณขาเนี่ยตอนนี้กำลังทอดกระเทียมกันอยู่นะคะ นิดนึงค่ะ ขอนิดนึงนะคะ ไม่ได้ออกนอกบ้านต้องทากันแดดด้วยไหมทุกคน ตอนนี้ก็เริ่ม แล้วจะ ไปไหนคะ ไปเสื้อดำไม่ไปไหนค่ะอยู่บ้านค่ะสวัสดีค่ะพี่แดง สวัสดีนะคะ คุณหนึ่งสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ เราไม่ได้ออกนอกบ้านต้องทากันแดดด้วยไหมเผื่อไอ้นั่นเนาะเผื่อควันที่กระทะใช่ป่ะ กันแดดอยู่ตรงนู้นนะ คุณนะคะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าส่องที่กระทะได้ไหม อันนี้ทอดกระเทียมอยู่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นกระเทียมที่เราซอยแล้วนะคะ ซอยแล้วก็ล้างน้ำนะคะทุกคนค่ะ น้ำพริกยายดอกไม้ก็เริ่มทำแล้วนะคะทุกคนใครสนใจน้ำพริก add ID หน้าโปรไฟล์มาได้เลยค่ะ หน้าโปรไฟล์จะมี ID อยู่นะคะ อุ้ย ไปกดซื้อตรงไหนคะน้ำพริก ต้อง add มาบ้านเขียวเลยค่ะ ID หน้าโปรไฟล์นะคะ
ได้แล้วมากินพอดี โอ้โห แกะไว้เมื่อวานลืมเอามา ไปขึ้นสปริงเขาได้มาสองถุงไปหาเจตามน้องสาววันนั้นไปขับรถไปเอง ในหม้อ ใช่
กันแดดกันแดด
น้องสาวพาไปพิจิตรหมด
แสงมันส่องนะ
จะไปเที่ยวทะเลใช่ไหม ไอ้แดง
จ๋า
เดี๋ยว ไปเที่ยวทะเลแม่แก
โอ้โห เอาชุดมาเผื่อใช่ไหม
มาให้ นี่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 อันนี้น่ารักมาก
เยอะ
นะ
ยาวเลย
เนี่ย
ใส่
เนี่ยเจ๊ ใส่เสื้อในก่อนนะ
เอา รู้เลย
หนาไปไหม
นั่นนี่ออก
กันแดดล่ะ
ใส่เสื้อในก่อนนี่เอาเสื้อในมาให้
หน้าคนอายุ55นะคะทุกคนจะเอายังไงนะคะใส่ฟิลเตอร์
เอาบ้านมาขายอะค่ะ แต่ขายแล้วหนูอะเมื่อก่อนหลังนั้นดีๆนี่หนูเลือกไว้ใส่เองนี่ของหนูนะ
ไปไลฟ์ฟังไม่เอาห้ามออกตรงนี้ไม่ได้
ของหนู ของหนู
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีแล้วก็ทักทายทุกคนค่ะ ไม่เอา
นี่
ไอ้เนี่ยไปงัดออกมาใส่
นี่ น่าใส่นะ เย็นดีผ้าเย็นดี อันนี้ ใส่ได้เลย
แล้วของหนูไม่มีบ้างไง เดี๋ยวลองมาดูสิ ทุกคนจะ
แต่จะมาแย่งแม่
ไม่ได้แย่ง
ใส่ได้
จะให้ FC ดูว่าหนูใส่ได้ไหมเนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยเนาะ ใส่ได้นะเนี่ย
เอาเสื้อในมาให้เนี่ยเสื้อในโป๊ะ ใส่สบายเจ๊ขี้เกียจรำคาญอยู่อะ
ไหนแม่มาดูซิ หนูใส่ได้ไหม
สีม่วงแม่ชอบ
ไหนล่ะลองดูซิ ทางไหนทางหน้าอ๋อทางนี้ทางหน้าใช่ไหมอันนี้ฉันใส่ได้ไหมเนี่ยเนี่ยเสื้อในอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ก็
เจ๊คงได้เนาะ
ได้
ใส่ได้พี่เนาะ
แต่
5กระดุม 8 กระดุมอะ
ใส่ไม่ได้ ก็ยัดฉันชอบมึงก็ยัดใส่กันได้นะ
หนูไปค้นตู้เจอเสื้อหนูเองแหละ
จะพายายไปเที่ยวทะเลเมื่อไหร่คะเร็วๆนี้แหละค่ะ
ลำไยเมื่อกี้โตไปลำไยกำลังไข่
ตัวนี้น่ารักมากเลยอะ
เหรอ
น่ารักมาก
ไม่ชอบอี
กำลังเตรียมชุด
ไอ้ขอกว้าง
เออ
กำลังหาบิกินี่ให้ยายใส่
นี่
เออชอบ
สวัสดีครับพี่หนึ่งนึกว่าไม่ไลฟ์ใช่ไหมคะโอ้ยพี่เพิ่งจะเนี่ยเสร็จงานแล้วก็อาบน้ำอาบท่าทุกคน
ไหน
ท่านว่าไงท่าน
มีแค่นี้แหละชุดว่ายน้ำไม่มีแล้ว มันเสียหมด
เจ๊สุดใส่น้ำไม่มีใช่ไหม
มันเสียหมด ยางยืดมันเสียหมด
ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ก่อนจะไปให้เรา
อ้าว ลืมใส่เซรั่มก่อนเนาะ
ฉีดแล้วนะ
ฮะ
ผมขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่ลืมหนูก็ลืม
อันเนี้ยคือไม่โดดเดว่าขึ้นจริงๆนะเนี่ย
เออ
ขา
เออ
เนี่ยตอนนั้นตอนแรกบางบัดนะเป็น่ห่างลง
ไม่ใช ไอ้
อ๋อจะพาไปเที่ยวพัทยาค่ะ
ที่เราซื้อเนี่ยยายพรเมื่อก่อนหัวเขาล้านหมดเลยข้างหน้าเนี่ย
แต่ยังอีกหลายวัน ขายน้ำพริกก่อนค่ะ ขายน้ำพริกหาตังไปซื้ออะไรกินหน่อย
หัวเขาล้านหมด ตรงนี้เป็นกระหม่อมโร
เนี่ย
น้ำพริกนะคะทุกคนใครสนใจน้ำพริกนะคะ
ตรงแงอันนี้เราก็ใส่หมวกได้ให้มันได้ขึ้น
หมดยังเนี่ย
กำลัง
ยาว
ฉีดเรื่อยเลย
จะเปิดรับออเดอร์แล้วค่ะพร้อมส่งประมาณวันที่ 4นะคะ
ยาวนี้เขาให้มาได้มาใหม่มันฉีดมันไม่เวิร์ก
แค่นี้นะทุกคนเราไม่ต้องใส่เยอะเนาะ
ไอ้
ใช่ไหม
เออ
โอเคไหมคะ
เจคุณนายพร
โอเคไหมคะ พี่ใช้เซรั่มของอะไรคะเซรั่มเหรอ เซรั่มใส่ผมหรือว่าอะไร อุ้ยอะไรมาใครมา
รถใครมา
ดูให้หน่อยอ๋อรถมาถังน้ำแข็งป่ะ ใช่ไหมพัด
น่าจะใช่
ดูแลให้หน่อยสิ
รู้ว่าอะไรเต็มหลังรถเลย
ดูแลให้หน่อยระวังไอ้ปังอยู่นอกเปล่าไม่อยู่ ใส่ผมเหรอคะ เคราตินของอะไรเนี่ย อ๋อไปย่างมาส่งใช่ไหมโอเคไปย่างมาแล้วค่ะมาใหม่ๆนะคะ
ก็บอกแล้วว่าอะไรเต็มหลังรถเลย
โอ้ มาใหม่ๆเลยค่ะไปย่างนะคะ เซรั่มใส่ผม อินเทนแลนด์ค่ะ อินเทนแลนด์ Care hair serum ฉันก็ไม่เคยใช้หรอกวันนั้นฉันดัดผมเสร็จปุ๊บฉันก็เข้าร้านเลย เนี่ยผมฉันดัดมาเนี่ยฉันจะต้องใช้อะไรยังไงเขาก็แนะนำเซรั่มมาอะไรมาอะไรเนี่ย นึกว่าคุณหนึ่งจะไม่ไหลแล้ว
อ้าวประกอบการ
ค่ะพี่เข้ามาหาแต่เช้าโอ้มันตอนเช้าหนูไปตลาดด้วยแล้วก็ยุ่งวุ่นวายด้วยครับพี่เนาะกำลังทำเริ่มทำน้ำพริกแล้วด้วยนู่นนี่นั่นนะครับพี่ขา
ยังไม่ได้ตักเลยอ่ะ
เช็คดูไปย่างให้ด้วยพัดเอาตังค์ให้เขาด้วย ไปย่างมาส่งแล้วนะคะ น้ำพริกเผาไปย่างย่างกันมาใหม่ๆหอมๆนะคะคุณขา ไปย่างปลาสร้อยค่ะ ปลาสร้อยจากธรรมชาตินะคะทุกคนไม่ได้ใส่ อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ปลาเลี้ยงไม่ใช่ปลาเลี้ยงใช่ไหม ปลาจากธรรมชาติค่ะ ผมสวย มาดามมากเลยใช่ไหม มาดามใช้ดีไหมคะถ้าดีจะใช้ได้บ้างโอ้อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่แต่ละคนด้วยเนาะคุณ เนาะหลากหลายยี่ห้อบางครั้งก็ไม่เหมือนกันคนเราก็ มีความแตกต่างกันเนาะ ฉันบอกว่าดีคุณใช้แล้วไม่ดีคุณบ้างไง
จาก500มี600 700
นี่ตังอันนี้ไม่มีตังเศษเลยนะ
แบงค์500ไม่มีเหรอ
ไม่มีไปแลกยีแม่ค้าเนี่ย ยีแลกยีแม่ค้าไว้ด้วย
ไม่อะเนี่ย
ไม่ใช่ไปแลกไว้ให้ด้วยเมื่อเช้าจ่ายหมด ผมสวยเซ็กซี่ค่ะน้องหนึ่งขอบคุณค่ะพี่ขา
เอา ติดเอาไว้ อ้าว
เสื้อผ้าหน้าผมสวยมากจะไปไหนพี่
กระต่ายนั้นก็ไปแล้วเหรอ
อะไรอะ
จะต้องไปแลกเขาอะ
ยังอันเนี้ยไปแลกเขาเป็นแม่ค้าเขาต้องมีตังค์แบงค์เยอะ ไม่ได้ไปไหนพี่พออาบน้ำเสร็จอ๋อหนูก็อยากสวยอยากอาบน้ำแล้วก็สระผมก็ต้องนิดนึงอะค่ะพี่เนาะใส่นู่นใส่นี่นิดนึง ใช่ไหมพี่ คุณหนึ่งสวยครับขอบคุณครับ ธรรมดา ให้ช่างมาติดปลั๊กไฟเพิ่ม ก็ยังวุ่นวายอยู่ สีทำผมสีอะไรครับ สีเปลือกไม้อันเนี้ย เห็นช่างเขาบอกว่าสีเปลือกไม้นะ กิโล
ไม่รู้
ไม่จ่าย ปกติสวยอยู่แล้วแต่วันนี้สวยมากกว่าทุกวันจะกระเลิกกระลังใช่ไหมพี่ <laughs> สวยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ12 โล ไปย่างมาใหม่ๆนะครับคุณ ใครสนใจน้ำพริกนะคะ แอด ID หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะคุณขา น้ำพริกยีดอกไม้อร่อยนะคะคุณ สูตรของยีดอกไม้เนี่ยอร่อยนะคะ สวยทุกวันค่ะแต่วันนี้สวยเป็นพิเศษใช่ไหม น้องหนึ่งสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ขา ให้ช่างมาติดปลั๊กไฟเพิ่มเพื่อพี่อะไรนะ สวยจังค่ะวันนี้ เดี๋ยวไปดูยีไหมคะไปย่างที่ถกเถียงอะไรกันเนี่ย ลืมมาแว่นมา
มันไม่มียาปลอดสาร
ที่นี่ก็ไม่มียา
ชาวบ้าน มันปลูกกันเยอะ
กิโลกิโล
2 โล
สวยดีไหม
เอามาดูก่อน
สวย
สวยเหมือนแม่ค้าเปล่าถ้าไม่สวยเหมือนแม่ค้าฉันไม่เอานะคืน
สวยคนซื้อด้วยคนขาย
แม่ค้าสวยทุกคนโอ้ <laughs> เนี่ย
คนซื้อก็สวย
หา
ค้าก็สวยเอ้ยไม่ค้า
เนี่ยแม่ค้าสวยเนี่ยปลาย่างก็ต้องสวยถ้าไม่สวยแล้วไม่ได้นะ เอาคืน
สวย
ฮะ
คนซื้อก็สวย
ดูแม่ค้าปลาย่างฉันนะคะทุกคนเนี่ยเขาไปหาปลามาเองนะเนี่ยย่างเอง
โอ้ยเนาะ
อะไร
เดี๋ยวแย่
แล้วให้ตังค่าไปย่างเขายัง
ไปย่าง
ไปดัดผมที่ไหนร้าน โอจิโนะโอจิโนะโอจิโนะเนาะมอนอประตู 4 ค่ะ
ใหญ่แค่แพ้
ฮะ
ทั่วประเทศ
มอนอประตู4ค่ะคุณขาสนใจก็ไปได้นะอันนี้คือดัดเย็นนะคะทุกคนดัดเย็นใช้น้ำยาจากเกาหลีนะคะอันเนี้ยเนี่ย
3,120
จากเกาหลีส่วนสีผมนี่เป็นสีเปลือกไม้นะคะ เนี่ยน้องเขาจัดสีเปลือกไม้กบงอกให้ค่ะ นี่นะคะฉันก็ดัดมาฉันก็ประมาณแบบว่าไม่ค่อยจะได้ปล่อยหรอกทุกคนมัดขยุ่มขยุ่มใส่มือ
เขาบอก120คน
อะไรอะ
ไปอ่ะ มันที่2 โล 3,120
เอาไป
นะ มา 120
แหมอุตส่าห์ไม่คิดค่าจ้างไง
อ้าว
ใช่ เดี๋ยวดังใหญ่แล้วทั่วประเทศแล้วแก
ขึ้นราคาไงเนี่ย
ไม่ขึ้นราคาเดิม
อย่าขึ้นราคานะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อะไรก็ขึ้นหมดทุกอย่างถ้าไปย่างขึ้นนะน่าดู
บอกมันต้องนะ บอกเอาไอ้นั่นออกก่อน
กระเทียมนะทุกคน ครั้งที่แล้วทำทุกคนรู้ไหม อยู่ไหนคะอะไรอยู่ไหนคะ ครั้งที่แล้วทำนะ820 820นะหมายถึง10 โลนะรอบนี้890ขึ้นมาที70 บาท กระเทียม ขึ้นเยอะเลยอ่ะ ไม่มีการลงเลยมีแต่ขึ้น สวยไหมคะทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะน้องต้อยสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ไอ้ออกตอบเอาก็เทียมออกก่อนเดี๋ยวบอกออกเอง
กระเทียมก็อบด้วยทอดด้วยค่ะตอนนี้นะคะ เมื่อคืนไลฟ์แล้วค้างหลายรอบคุณหนึ่งเลยลงใช่ใช่พี่เลยลงแบบว่า เครื่องมันมีปัญหาแบบว่าเราลืมไปเราเปิดไอ้นั้นด้วยแล้วก็ใช้ Wi-Fi ด้วยมันขัดกันยังไงก็ไม่รู้หนูก็ไม่ ค่อยเข้าใจ สวยมากอุ้ยพี่หนึ่งชอบอ่ะลุคนี้สวยชอบชอบขอบคุณค่ะ สวยลูกขอบคุณครับป้าเล็กขอบคุณนะคะ
จ้า ไปกันจ้ะ
เป็นไง ได้ไหม
ดึงหมดยาก
อ๋อมันดึงยาก อบกระเทียมค่ะทุกคนกระเทียมเราก็จะอบแบบนี้นะคะเครื่องอบเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ นะคะเราก็จะอบกันเหลืองๆหอมๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้แล้วก็เราจะอบได้ครั้งละ10 โลเท่านั้นนะคะเครื่องเรา มันไม่ใหญ่มากค่ะ เป็นอุตสาหกรรมเล็กๆนะคะคนนี้
เอาเลยค่ะคุณ
พี่หนึ่งผมสวยจังเลย
ข้างล่างค่ะพร้อมกับตำค่ะ
อันนี้จะเป็นช่างเครื่องเรานะคะ คนนี้จะเป็นช่างเครื่องค่ะทุกคน
นะบอกให้ทำสุกสิ
พี่หนึ่งผมสวยจังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวยมากค่ะขอบคุณนะคะ ไปไหนแล้วป้าพรนะ
กวาดบ้าน
จะไปแน่หรือเปล่าพัทยาจะได้จองห้องเนี่ย
เอาไป
ได้จองห้องเผื่อ
ให้ไปด้วยก็ไปรถเต็มป่ะ
รถมันไม่เต็มไงมีไปได้ถ้าพรไปเดี๋ยวหนูจองห้องหนูจะได้จองห้องเผื่อป้าพรห้องนึง
จ้า
ใช่ไหม โอเคนะ
วันที่เท่าไหร่
ฮะก็ประมาณวันที่7 6 6 7 8แล้ววันไหนอะ
กุมภาเหรอ
ก็แหละก็ไปก็3-4 คืนอะไรเงี้ย
เราจะได้ไปเที่ยวพัทยาเขาเหรอเนี่ยไม่แล้วมาฉันก็ไป
3 คืน เขา
ถ้าหนึ่งแล้วรถไม่เต็มเหรอ
ไปจันทร์กลับวันที่ 4
ไม่ ฮะกลับวันที่4อะทัน
เหรอ
ป้าพรบอกโอเคว่าไปหนูจะได้จองห้องให้ป้าพรไง
ไปเท่าไหร่เนี่ย7
ฮะ
หรือ8
หนูยังไม่แน่ใจไง 7
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเราจะไม่ตรงล็อกกัน
ป้าพรกลับวันที่4ใช่ไหมล่ะ
จ้า
ก็หนูยังไงก็ทันยังไงหนูก็รอยังไงก็ไปประมาณวันที่7นั่นแหละแต่หนูยังบอกไม่ได้ไงอาจจะ7หรือ8หรืออย่างไวก็อาจจะ6อย่างนี้ไง แต่เดี๋ยวหนูจะดูโรงแรมก่อนถ้าโอเคหนูจะจองโรงแรมเผื่อป้าพรไง ใช่ไหมล่ะ
จ้า
โอเคนะ
จ้าโอเค
เดี๋ยวถ้าเกิดจองโรงแรมไม่ไปแล้วก็ปรับ3 เท่าจ่ายเอง
แล้วก็เราพักรวมกันก็ได้จะไปจองอะไรแยกเยอะแยะเลย เราก็ไปพักรวมู
หน กับนิกเอกกับเพื่อนแม่กับยายป้าพรก็ต้อง
ไม่ฉันก็อยู่กับยายก็ได้กับแม่ก็ได้
ป้าพร
โนห้องหนึ่งเขาถ้า
เขาอยู่ได้2 คน
สามคนแล้วเขาชาร์จแอสเซอร์
2 คน ก็ ป้าพรก็คนเดียวก็ดีแล้วไงแล้วก็ไปหาเพื่อนที่นู่นคนนึงไง
เออก็สบาย